สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะฟางก็จะมาสอนแบบประกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นแบบประกัน My Whole Life นะคะ A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นแบบประกัน แบบตลอดชีพนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะไปอยู่ในส่วนของสัญญาหลักนะคะ มองไม่เห็นเลยค่ะกับค่ะค่ะนะคะ นี่ค่ะ ซึ่ง My Whole Life นะคะ เป็นนะคะสัญญาหลักค่ะ มองเห็นไหมคะ หรือต้องเพิ่มตัว เพิ่มแบบนี้ โอเค นะคะ ใหม่เอาใหม่ค่ะ สัญญาหลักค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาหลักแบบไหนคะ แบบตลอดชีพใช่ไหมคะ บอกไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะนะคะ แบบตลอดชีพนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งมีอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรคะ A อะไรคะ แปดสิบห้าทับ X ถูกไหมคะ ซึ่งเลือกแบบเลือกเบี้ยในการชำระได้ถูกไหมคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ My Whole Life A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด นะคะ เบี้ยประกันค่ะ จะไม่แพงไหมคะ และให้ผลประโยชน์เป็นเงินก้อนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับซื้อความคุ้มครองแบบสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุด้วยค่ะ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์กรมสรรพากรด้วยค่ะ อันแรกค่ะ เบี้ยประกันราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่านะคะชำระเบี้ยได้ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมคะ เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด ก็คือตัวข้างหลังตัวนี้ค่ะ มันคือเป็นปีชำระเบี้ยนะคะ มองไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันเป็นปี ชำระเบี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะชำระทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกไหมคะ และให้ความคุ้มครองไปถึง เก้าสิบ ปีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ความ คุ้มครองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาเขาจึงบอกว่านะคะ เหมาะสำหรับซื้อความคุ้มครองสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุแนบ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันยาวนานถึง เก้าสิบ ปี ถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ เมื่อเราแก่ชราไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีในส่วนของสุขภาพตัวนี้ค่ะ เข้ามาคุ้มครองเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวประกันสุขภาพต่างๆ โรคร้ายแรง หรือว่าตัว ซี บี เอ็น ตัว ซี ไอ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาคุ้มครองในส่วนของตัวตัวของเรานะคะ ที่เราอายุแก่ชราขึ้นไปเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่ารักษาต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำประกันตั้งแต่รวดเร็ว หรือว่าทำประกันตั้งแต่เรานึกได้หรือทำตอนนี้ยิ่งได้ยิ่งดีนะคะ ต่อมาค่ะ ได้รับผลประโยชน์เป็นเงินก้อนนะคะ เมื่อกำหนดสัญญาค่ะ หรือว่าเมื่ออยู่ครบสัญญานะคะ ตัวนี้ค่ะ จะได้รับเงินก้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมานะคะ เมื่ออยู่ครบสัญญาหมายความว่าไงคะ หลักๆเลยที่เราเคยรู้ไปว่าตัวของสัญญาหลักถูกไหมคะ สัญญาหลักหน้าที่ของมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือตายจ่ายถูกไหมคะ กับอันนึงก็คือสบายคืนถูกไหมคะคำว่าตายจ่ายก็คือเมื่อเรามีการเสียชีวิตลงไปค่ะตัวของบริษัทก็จะจ่ายเงินทุนประกันให้กับเราถูกไหมคะหรืออีกอันนึงคือสบายคืนหมายความว่าเราแข็งแรงมากเลยอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ถูกไหมคะฉะนั้นค่ะตัวนี้ค่ะเมื่อเราอยู่จนครบสัญญาและเก้าสิบปีเนี่ยเรายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้เงินก้อนกลับมาเมื่อเราอยู่จนครบสัญญานะคะต่อมาค่ะลดหย่อนภาษีตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวประกันอะไรนะคะส่วนใหญ่เลยจะสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะมากน้อยขึ้นอยู่กับตัวตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรนะคะ ถัดมาค่ะมาดูเงื่อนไขของความคุ้มครองตัวนี้กันบ้างค่ะอันแรกเลยค่ะคืออายุถูกไหมคะอายุของผู้เอาประกันภัยค่ะตัวนี้ค่ะจะอยู่ตั้งแต่หนึ่งเดือนหนึ่งวันจนถึงหกสิบเก้าปีนะคะนี่ค่ะอายุของผู้เอาประกันภัยนะคะจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำค่ะจะอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะโดยจะไม่จำกัดวงเงินเอาประกันภัยสูงสุดนะคะส่วนเบี้ยประกันภัยรายปีของสัญญาหลักค่ะขั้นต่ำจะอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะโดยจำนวนเงินเอาประกันภัยจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาทด้วยนะคะสามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมได้ตามที่บริษัทกำหนดเลยนะคะและการตรวจสุขภาพค่ะจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของบริษัทด้วยค่ะเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะจะต้องขายควบคู่กับตัวสัญญาสุขภาพต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอส ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Health Plus Ultra นะคะตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะมาดูในส่วนของข้อยกเว้นความคุ้มครองนะคะตัวนี้ค่ะอย่างที่เราเคยรู้ไปว่าตัวความคุ้มครองที่มันจะไม่คุ้มก็คืออันแรกเลยก็คืออะไรคะฆ่าตัวตายถูกไหมคะ เรามาทวนกันอีกอีกสักนิดหนึ่งนะคะ บทจะใหญ่ไปก็ใหญ่ไปนะคะ <laughs> ฆ่าตัวตายถูกไหมคะ เท่าไหร่คะ ภายใน หนึ่งปีถูกไหมคะ สองอะไรคะถูกนะคะผู้ รับผลประโยชน์ฆ่าถูกไหมคะ ฆ่าโดยเจตนาค่ะ โดยเจตนานะคะ ถัดมาค่ะอะไรคะปกปิดข้อมูลถูกไหมคะ ปกปิดข้อมูลหรือว่าในส่วนของสาระสำคัญถูกไหมคะ ตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะหรืออายุค่ะ หรืออาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นการปกปิดเข้ามานะคะและสุดท้ายคือการไม่ชำระเบี้ยนะคะ ซึ่งสี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นหลักๆเลยนะคะที่เป็นข้อยกเว้นนะคะที่เราจะไม่ให้ความคุ้มครองถูกไหมคะ อ่ะมาดูกันบ้างว่าของ A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด จะเหมือนกันไหมนะคะบอกเขาบอกว่าในส่วนของข้อยกเว้นความคุ้มครองก็คือกรณีที่ไม่เปิดเผยความจริงหรือแถลงความเท็จเข้ามาค่ะบริษัทจะบอกล้างภายในสองปีถูกไหมคะตัวนี้ก็คือเปรียบปกปิดความเท็จถูกไหมคะหรือว่าในเรื่องของการฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่เริ่มมีผลคุ้มครองตามกรมธรรม์หรือว่าการต่ออายุอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็อยู่ในเรื่องของสี่ เหตุผลนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วค่ะตัวกรมธรรม์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์อะไรนะคะข้อยกเว้นหลักๆข้อยกเว้นเลยนะคะก็คือจะมีอยู่สี่อย่างนี้ค่ะ ที่มันจะยกเว้นความคุ้มครองเข้าไปค่ะ ถัดมาค่ะมาดูผลประโยชน์ของ A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด นะคะเนี่ยค่ะ เมื่อเราเริ่มทำประกันถูกไหมคะเนี่ยค่ะ เริ่มทำประกันเราก็จะได้รับความคุ้มครองเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือสมมติว่าเราเริ่มทำประกันนะคะ ปึ๊บนะคะ ความคุ้มครองก็จะเริ่มเลยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเริ่มไปเลยนะคะจนถึงอายุเท่าไหร่คะ เก้าสิบ ปีถูกไหมคะตัวนี้ค่ะเมื่อ เราอายุยืนนานมากเลยจนถึงเก้าสิบปีนะคะตัวนี้ค่ะถ้าเราอยู่จนครบอายุเก้าสิบปีนะคะเราก็จะได้เงินครบสัญญาตัวนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมาเป็นเงินก้อนถูกไหมคะ มาจ้า เงินก้อนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเดสมอเล่ค่ะหรือว่าเราเสียชีวิตนะคะตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเสียชีวิตอยู่ในช่วงนี้ค่ะ เราก็จะได้นะคะทุนประกันเราไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันถูกไหมคะหรือว่าความคุ้มครองชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ทุนประกันนะคะ หรือว่าเงินเอาประกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถชำระเบี้ยแบบเลือกเลือกชำระได้ไหมคะว่าฉันจะชำระแค่สิบห้าปียี่สิบปีอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าเขาบอกมาแล้วว่าชำระยี่สิบเอ็ดปีถูกไหมคะฉะนั้นค่ะตัวนี้ค่ะตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็นการชำระเบี้ยถูกไหมคะหลังจากนั้นมาค่ะตัวนี้ค่ะไม่ต้องชำระแล้วค่ะ นะคะ ไม่ต้องชำระแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พอไม่ต้องชำระแล้วถามว่าความคุ้มครองก็ยังมีไหมคะความคุ้มครองก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตัวนี้เขากำหนดมาให้แล้วนะคะว่าชำระเบี้ยแค่ยี่สิบเอ็ดปีความคุ้มครองก็คือจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุเก้าสิบปีถูกไหมคะเมื่อเรามีการเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะให้ในส่วนของเงินประกันเราออกมาในส่วนเขาจะให้ส่วนของความคุ้มครองชีวิตเราออกมาค่ะหรือถ้าเรานะฮะอยู่จนครบอายุเก้าสิบปีตัวนี้ค่ะก็จะได้รับเงินก้อนกลับออกมาเหมือนกันค่ะซึ่งเบี้ยประกันของสัญญาหลักนะคะตัวนี้ค่ะมันจะคงที่ตลอดถูกไหมคะ ถูกสิคะ นะคะเบี้ยประกันนะคะจำไว้เลยนะคะ เบี้ยประกันนะคะของ สัญญาหลักนะคะ จะคงที่นะคะ เสมอ นะคะ ไม่มีการเพิ่มเบี้ย ไม่มีการเพิ่มอะไรใดๆ ไม่มีการห้าปีเพิ่มเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีก็คือจะคงที่ตลอดนะตั้งแต่วันที่เราทำประกันถูกไหมคะ ซึ่งเบี้ยตัวเนี้ยค่ะ ถามว่าคิดยังไงล่ะคะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดูตามตัวของตารางเบี้ยอะไรเงี้ยค่ะ ว่าในส่วนของเราอายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือเราหรือเราอายุ สามสิบ ปีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเบี้ยประกันมันไม่ตรงกันอยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้าเราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรา สิบเก้า ปี ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดสอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ สามสิบห้า ปีค่ะ มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์สาม ก็จะคูณเงินเอาประกันเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นไปตามของช่วงอายุที่ทำประกันนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายตอนสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราลองมาคีย์ดูกันนะคะ ว่าถ้าอายุต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบี้ยประกันมันก็จะต่างกัน มันก็จะเพิ่มเงินไปตามความเสี่ยงเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นของเพศชายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพศหญิงนะคะ ก็จะต่างกันกันนะคะ อายุมากนะคะ ก็จะมีเบี้ยประกันที่ถูกสูงกว่าของคนที่อายุต่ำนะคะ หรือว่าอายุน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดู ไม่ใช่คำนวณสิ เรามาลองทำตัวของใบ คิว อี หรือว่าใบเสนอราคาเนี่ยดูกันว่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำหรือว่าเราจะไปเสนอแบบของ My Whole Life A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือใส่รหัสตัวแทนเราค่ะ อย่ามาแอบดูนะของฉันนะคะ อุ๊ยมันก็เห็นฉันหมดสิ เออ ไม่เห็น หรือไม่เห็นว่า เลิศจังนะคะ ขอบคุณค่ะ เลิศค่ะ มี มีระบบป้องกันให้ด้วยนะคะ P U หก S นะคะ Go ใช่ตอนนี้ค่ะ นะคะ พอเราเข้ามาในส่วนของหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมคะ แล้วเราก็ไปที่ข้อมูลฝ่ายขายค่ะ มาที่ คิว อี นะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ โหลดนะคะ ภาษาอะไรของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวออนไลน์ตัวนี้ค่ะ ตกลงค่ะ นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าเราจะทำอะไร Fact Finding ตัวของแพ็กเกจอะไรเงี้ยค่ะ เราไปที่ตัวของ คิว อี เลยค่ะ การทำใบข้อเสนอนะคะ มันก็จะเข้าหน้านี้มาให้เลยค่ะ รายได้ต่อปีเป็นเท่าไหร่คะ ถ้าไม่รู้เอาเงินเดือนเขาค่ะ สมมติว่าเขาเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สิบสองเดือน สิบ สิบหนึ่งแสน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ถูก ฉันว่าถูก ถ้าใครไม่ถูกก็ ก็คิดว่ามันถูกนะคะ ถูกแล้ว ถูกไหมคะ ใช่นะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็เราก็มาใส่เพศเขาว่าเขาเพศอะไรนะคะ ชายหญิงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ วันเดือนปีเกิดเขานะคะ ใส่เราก็ใส่ลงไปนะคะ ปึ๊บนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟันเดือนปีเกิดฉันนะคะ ไม่ต้องมา happy birthday นะคะ ปึ๊บ พอเราใส่วันเดือนปีเกิดอะไรไปแล้วนะคะ ไปสี่หญิง นะคะปึ๊บมันก็จะขึ้นอายุมาให้เลยนะคะ ส่วนของขั้นอาชีพเขาคือขั้นเท่าไหร่เราก็ใส่ไม่รู้ก็ใส่หนึ่งไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะใส่หนึ่งปุ๊บนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องเลือกของแบบประกันด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะทำข้อเสนออะไรนะคะ เราจะต้องมาดูในส่วนของปุ๊บเลือกแบบประกันเข้ามานะคะ เราจะเลือก My Whole Life เอ เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะดำเนินเงินเอาประกันภัยตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับตัวของผู้เอาประกันว่าเขาต้องการทุนของเขาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งดิฉันจะใส่ไปเลยนะคะหนึ่งล้านบาทค่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะ เนี่ยค่ะ พอหนึ่งล้านบาทใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเบี้ยประกันมาให้นะคะว่าเนี่ยค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่สองหมื่นมันไม่เห็นแล้วอ่ะสองหมื่นสามถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ มาลองดูนะคะ ถ้า เราอายุไม่ใช่สามสิบเจ็ดปีละสมมตินะ ไอ้ทำไมมันพิมพ์ไม่ได้ อุ้ยมันเป็นไอ้อย่างอ่ะ อย่าเล่นกับระบบนะคะ อย่าเราเล่นกับระบบนะคะ ดิฉันไม่ได้ทำอะไรกับระบบเลยนะคะ มาฮอลเอก็คือทำยี่สิบเอ็ดนะคะ อายุนี่มาแล้วนะคะ อันนี้เราสามสิบเจ็ดปีถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปละปุ๊บ นะคะ ถ้าเราอายุสามสิบปีนะคะ เบี้ยไปจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าถูกไหมคะ เมื่อกี้สามสิบเจ็ดปีจะอยู่ที่สองหมื่นสามถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ ตัวของช่วงอายุก็จะถ้าอายุต่างกันนะคะ ตัวเบี้ยประกันก็จะต่างกันด้วย เห็นเห็นเมื่อกี้ไหม ถ้าเกิดเราไปทำประกันตอนอายุสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะ เบี้ยมันก็จะแพงกว่านะสองหมื่นสามกับตัวหมื่นเก้าตัวนี้ก็จะห่างกันไปทั้งหมดสี่พันถูกไหมคะ ในส่วนของ My Whole Life ตัวนี้ค่ะ มันก็จะให้พ่วงมาเลยนะคะ พ่วงสุขภาพเข้ามาด้วย สมมติว่าเราพ่วง เอช เอส ตัวนี้ค่ะ เอาแบบต่ำๆเลยนะคะอุ้ยไม่เอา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  เอช เอส นะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นจังเลยนะคะ เราเอาเป็นอย่างเราๆนะคะ มาเลยจ้า อเลยจ้า มานะคะ All Hospital เลยจ้า ค่ะ เบี้ยที่สี่หมื่นโอ้ยจิบจิบนะคะ แต่ว่าความคุ้มครองเรามหาศาลมากเลยนะคะ อ่ะมาทำจัดทำใบข้อเสนอกันค่ะนะคะ ให้กับ ปึ๊บนะคะ ชื่อนามสกุลของผู้รับแล้วก็ใส่กรอกกรอกกรอกไปนะคะ แล้วเราก็มาเรียกดูรายงานเขาแล้วก็เนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของตัวผลประโยชน์ขึ้นมานะคะ ว่าเนี่ยเราทำในส่วนของตัว เอ เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะ ตัวนี้ค่ะ เฮ้นะคะเนี่ยค่ะ A เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะจำนวนเงินเอาประกันภัยจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะคะเพราะว่าเราทำเราเราใส่ข้อมูลไปหนึ่งล้านบาทตัวนี้เบี้ยจะจะอยู่ที่หนึ่ง หมื่นเก้าพันสามร้อยบาทถูกไหมคะและตัวนี้ค่ะถ้าเกิดว่า สัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ค่ะเพราะว่าเราทำในส่วนของ First Class All Hospital ไปนะคะตัวนี้ค่ะ จำนวนเงินเอาประกันภัยอยู่ที่แปดสิบล้านถูกไหมคะเบี้ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น ฉะนั้นคนนี้นะคะเขาจะต้องจ่าย เบี้ยรวมทั้งหมดก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ บาทนะคะ ในส่วนของตัวของ คิว อี ตัวนี้ค่ะมันคือมันก็จะขึ้นมาให้ว่าผลประโยชน์ในขณะที่มีชีวิตอยู่เท่าไหร่หรือว่าผลประโยชน์ขณะเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะจะได้เท่าไหร่เราก็จะเอาตัวนี้ค่ะไปพูดคุยกับลูกค้าเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำประกันแบบนี้นะคะอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้รับผลประโยชน์ตามนี้ค่ะหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะตัวนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่จนครบสัญญาเลยนะคะอยู่จนอายุเก้าสิบปีเลยนะคะเราก็จะได้เงินนะคะครบสัญญาตามที่เราเอาประกันไปก็คือหนึ่งล้านบาทถูกไหมคะและอาจจะได้เพิ่มอีกจากที่เป็นจำนวนเงินเอาประกันภัยเพิ่มสะสมเข้ามาอีกค่ะแล้วก็อาจจะได้รับเงินปันผลเมื่อครบกำหนดสัญญาด้วยนะคะซึ่งรับรองแน่นอนว่าถ้าเราอยู่จนครบสัญญาเก้าสิบปีอะค่ะตัวนี้ค่ะอายุเราถึงเก้าสิบนะเราอาจจะได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทอยู่แล้วค่ะเราจะไม่ได้หนึ่งล้านบาทแน่ๆค่ะยังไงก็ต้องมากกว่าหนึ่งล้านบาทถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าผลประโยชน์ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตไปล่ะเนี่ยค่ะ หนึ่งเลยนะคะเราก็จะได้ ความคุ้มครองของเรานะคะก็คือเราทำไว้ที่หนึ่งล้านบาทถูกไหมคะหรืออาจจะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมนะคะจากจำนวนเงินเอาประกันภัยสะสมเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ค่ะซึ่งเนี่ยค่ะเราก็จะเอาไปคุยกับลูกค้าได้ว่าถ้าเกิดว่าเราเราเลือกทำแบบประกันแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ผลประโยชน์ที่ตามมานะคะจากการที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือจากการที่เราเสียชีวิตไปนะคะคนที่เป็นลูกหลานเราหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะคนที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะมันใช้คำว่าเบื้องหลังใช่ไหมคนที่อยู่แบบ อ่ะคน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 ในครอบครัวเราที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้ได้ต้องมาแบบนั่งกังวลว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยค่ะใครจะเป็นคนหาเงินมาให้ใช้หรือว่าใครจะเป็นคนแบบเออเป็นเสาหลักคนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยังจะพอมีเงินตัวเนี้ยค่ะเข้ามาจุนเจือไปก่อนนะคะ เงินที่เราได้มาตัวเนี้ยค่ะ เขาก็จะเอามาใช้ในการตั้งตัวของเขานะคะเพื่อที่จะประคองชีวิตของเขาไปต่อนะคะให้ชีวิตของเขาดำเนินต่อไปนะคะฉะนั้นค่ะเห็นได้เลยว่าการทำประกันนะคะมันมีแต่เรื่องดีนะคะมันมีแต่ข้อดีนะคะเพราะว่าเนี่ยถ้าเราเสียชีวิตไปนะคะคนที่อยู่ภายภาคหลังหรือคนที่อยู่เบื้องหลังเราเนี่ยตัวเนี้ยค่ะเขาก็จะได้รับเงินก้อนเข้าไปเพื่อที่จะไปจุนเจือเขาในช่วงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้เขาตั้งหลักขึ้นมาถูกไหมคะหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่จนครบสัญญาเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะได้รับเป็นเงินก้อนเข้ามาตัวนี้ค่ะล้านกว่าบาทตอนนี้ค่ะเราก็อาจจะเอาไปให้เป็นทุนการศึกษาหลานก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราอายุเก้าสิบแล้วใช่ไหมคะเป็นทุนการศึกษาหลานหรือว่าเป็นในส่วนของ มรดกให้กับลูกหลานของเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนี่นะคะมันก็คือจะเป็นแบบประกัน A เก้าสิบ ทับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ค่ะ และเจอกับแบบประกันใหม่นะคะ กับฟางวันนี้สวัสดีค่ะ